นาย ณภัทรเสียใจขอโทษดราม่าหมูแพงไม่เจตนาทำร้ายใคร จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นโซเชียลเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เดือด กรณีพระเอกหนุ่มนาย ณภัทรโพสต์ภาพโฆษณาขายผลิตภัณฑ์เนื้อเทียมที่ผลิตจากพืชโดยระบุว่าถ้าเนื้อหมูขึ้นราคาลองหันมากินเนื้อจากพืชแทนนะครับ อร่อยดีต่อสุขภาพปราศจากความกังวลเลยครับ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ติงหนุ่มนายว่าไม่ควรนำเรื่องความเดือดร้อนและปัญหาปากท้องของประชาชนมันควรเอามาทำคอนเทนต์โฆษณาแบบนี้กระทั่งพระเอกหนุ่มก็ลบโพสต์และปิดคอมเมนต์ไป ล่าสุดนาย ณภัทรก็ได้เปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าก่อนอื่นผมขอโทษประชาชนทุกคนเลยนะครับ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายน้ำใจใคร ก่อนผมโพสต์ก็ดูข้อความเหมือนกันเป็นแคปชั่นที่ทีมงานส่งมา แต่ตอนโพสต์เราไม่ได้มีเจตนาที่แย่เลย ไม่ได้ต้องการให้ไปกระทบจิตใจหรือทำร้ายจิตใจใครเลย เจตนาของผมในโพสต์เป็นเจตนาดีที่เห็นว่าถ้าเนื้อหมูราคาสูงก็มีทางเลือกหลายๆทางและอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยเพราะว่าเราหยุดฆ่าสัตว์อันนี้คือเจตนาของผม แต่ก็ไม่ได้อยากจะแก้ตัวอะไรให้มันยืดเยื้อผมเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเจออะไรอยู่บ้างและรู้ว่ามันกระทบจิตใจคนหลายคนผมต้องขอโทษไว้ตรงนี้เลยครับ ตอนเห็นครั้งแรกเห็นดราม่าตกใจมากและถามว่านอยไหมนอยครับเพราะไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรแบบนี้ก็เสียใจครับรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ดีเหรอหรือเป็นผู้ก่อการร้ายเหรออะไรแบบนี้แต่ผมไม่ได้รู้สึกโกรธนะครับเคารพในความคิดของทุกคนและไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ